สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ได้มาเที่ยวสวน อาดอกไม้นะครับ เพราะว่าเขาเปิดกลางคืนนะครับเขาก็เอาไฟส่องใส่ อาดอกไม้นะครับเห็นไหมเพื่อนๆสวยไหม นะครับ ถ่ายคลิปนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ คนก็เยอะนะครับเยอะจริงๆนะครับ คนไหลคนไหล เห็นไหม คนไหลนะครับ เยอะจริงๆนะครับ อืมเห็นไหม สวยๆแค่ต้นเดียวนะครับต้นเดียวเห็นไหม สวยไหมเพื่อนๆสวยไหม อืมอืม อืม เห็นไหมต้นมีต้นเดียวนะครับต้นต้นเดียว
これ、これ使ってるやつ絶対いるよ。みんな左スワイプしてる。耳かけ側がいい。
สวยนะครับ
耳かけ側がこっちがいい。こっちの方が爽やか。かはわかんないけど。もうちょい手前がいい。もうちょい手前じゃないとさ、あの、背景が暗くなっちゃうから。背景がここがいい。わかる。
เห็นไหมครับต้นต้นนี่ต้นเดียวนะครับต้นเดียว มันแตกกิ่งออกมาแตก กิ่งออกมาโอ้โหเป็นสิบยี่สิบสามสิบห้าสิบเมตรอะ เห็นไหม โฆษณา หอม มันกิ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 นมันหอมนะครับหอมหอม เลิกเลิกงานห้าโมงก็เลยมาเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ท้องร้องจอกจอกแล้ว ท้องมันร้องจอกจอกแหละหิวข้าวแล้ว คนมันเยอะจริงๆนะครับเห็นไหม ค่าผ่านประตูก็ อ่าพันเก้าร้อยเยนแต่เขาลดให้สองสองสองร้อยเยนนะครับก็เป็นแค่พันพันเจ็ดนะครับ พันเจ็ด พันเจ็ดเยนนะครับ
干嘛呢？在哪儿呢？回信儿啊。
แต่คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสาม สามร้อยกว่าบาทนะครับค่าเข้าค่าผ่านประตูนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆไม่ได้ถ่ายลง YouTube นานแล้วนะครับก็จะ ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหม โอ้หอมหอม ดอกมันหอมมากเลยครับหอมมากเลย กลิ่นสุดยอดเลยถ้าใครเป็น ไซนัสไม่ได้นะครับ โอเค ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับเดินไปเรื่อยเห็นไหมคน คนเพียบเลย อีก อีกสองเดือนก็เป็น ดอกกุหลาบนะครับอีกสองเดือนนะครับ เออสองฮะเอาสองอาทิตย์เหรอ เอออีกสองอาทิตย์เพื่อนเขาบอกอีกสองอาทิตย์เพราะว่า เพื่อนเขามาเที่ยวบ่อยเขารู้ดีนะครับตรงนี้ นะครับ เห็นไหม โอเคเห็นไหม แล้วก็คลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบาย